ก็เพื่อความรวดเร็วโอนเงินแจ้งที่อยู่แล้วไม่ต้องทักซ้ำ นะรอเฉยๆนะครับ ส่วนใครอยากได้ปลาร้าใครอยากได้ปลาร้าผมก็ให้เข้ากลุ่ม3ขวด180 2ไอ้6ขวด280อันนี้รวมส่งแล้วลังหนึ่ง470ก็พิมพ์ว่าสนใจน้ำปลาร้ามาก็ได้พิมพ์ว่าสนใจน้ำปลาร้ามาเพจเด้งแชทไปหรือว่า add ID นั่นแหละมาแล้วก็บอกว่าอยากได้ปลาร้าอย่างเงี้ย แต่ที่โชว์ให้ดู อ๋อนั่นเห็นปะกล้องมันอยากให้มูเจ้าได้เบิ่งของดีเนี่ยไอ้ภูเวศเบิ่งภูเวศ อย่าไปคิดลึกนะเนี่ย คือผมจะบอกมีของศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่ขยันทำมาหากินเนี่ย ก็ไม่รวยนะครับ ฉะนั้นของศักดิ์สิทธิ์เอาไปเป็นที่พึ่งทางใจเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับอาจารย์ไม่สอนให้งมงายแต่อาจารย์สอนให้เชื่อทุกคำ <laughs> มันต่างกันตรงไหนวะ นะครับอย่าไปงมงายนะก็ สนใจน้ำปลาร้านะครับก็ add ไลน์มาก็ได้บอกว่าอยากได้น้ำปลาร้าบอกแอดมินไปเลย เนี่ย ตอนนี้ไลน์แตกครับป้าตัวไอ้ตอบเหมือนบอกมือนี่ อาจารย์น็อตน่ารักติดตามตลอดใครเห็นอาจารย์ที่ไหนนี่เอิ้นใส่เลยเด้อ เอ้าเสียว มาใส่เพื่อนยังขี่ก็ได้เด้อ
อย่าด่ากันก็พอครับ
เอ้ยต่อยเลย <laughs> ปังมากปังแล้วมาไหว้ปู่ เร็ว ปังมากเนี่ยมาไหว้ปู่เร็วปังมากเนี่ย ปลาละ แกนานแล้วบ่ขึ้นอย่างนอบบ่เนี่ย พอน่ารักศรัทธาเสมอ ขอบคุณฮานอยวันนี้ก็ VIP ก็เข้า อยากบูชาท้าวเวสสุวรรณพี่พิมพ์คำว่าสนใจเพจเด้งแชทไปหาพี่ add ไลน์พญาเล็บคุดมาโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไปเลยขอบคุณ48ลากแตก นะทั้งลากทั้งเจาะครับวันนี้จะเลือกตัวเจาะคือตัวเจาะนี้อยู่3คู่ เขียนออกแล้วนะ ชัดอยู่บ่ ชัดมาก เนี่ยกระดานวิบวับผมมาแล้วจ้าจ้า เนี่ยกระดานวิบวับได้ป่ะเนี่ย มันต้องเขย่าตลอดเลยป่ะ
ติดทำไม
เฮ็ดสีอื่นไว้น้ำเด้อ รัฐบาลไทย ไม่คือโยกท่านเกิด เขียนว่างามแต่อ๋อ แล้ว สนใจท้าวเวสพิมพ์คำว่าสนใจมาเลยครับผม
มีคนทักมาเยอะมากนะครับบูชา
บูชาเยอะมากครับตอนนี้ยอดกระฉูด เนี่ยเห็นไหมโอ้ยเห็นแต่ของสะท้อนจะผมเอาสะท้อนนู่นเขาเอิ้นมาลายน้ำ ลายน้ำมอนอนเดี๋ยวน้องปิดไฟเป็นกันนะ ตัวผีเขา แคปก่อนเร็วแคปก่อน รัฐบาลไทยวิ่งรูด6นะครับ วิ่งรูด6นะครับ เม็ดเดียว462นะครับ46 42 62นะครับเอ้ยผิด ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นะครับแคปไว้เลย นะครับเนี่ยออนอตตี้นะรัฐบาลไทยงวดนี้แหละลืมเขียนวันที่ป่ะ
วันที่
เขียนวันที่ก่อน yes 1 มีนา 65นะครับ เน้น6เน้น62เน้น62เน้น6เน้น62แคปไว้แล้วกัน ใครสนใจบูชาปู่เวสสุวรรณนะครับได้เข้าห้อง VP พิมพ์คำว่าสนใจมาเพจเด้งแชทไปแอดเพื่อนแล้วก็โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยระวังเพจปลอมถ้ากลัวเพจปลอมให้แอด ID Line ที่อาจารย์จะให้มาเอาโทรศัพท์เครื่องอีกเครื่องID Line นี้มานะครับเนี่ย แอด ID Line นี้มานะครับผมเนี่ย แอด536 GGKXG ใส่แอดด้านหน้านะครับหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจเพจเด้งแชทไปหรือกลัวปลอมนี่แอด ID Line นี้เท่านั้น ใส่ให้ถูกด้วยแคปไว้ให้ลูกให้หลานทำให้ นะครับโอนเงินคงโอนเป็นทุกคน หรือรอหน้าเฟซนี่ฟรีนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับสำหรับคนอยากได้ของดีไปติดตัวเป็นที่พึ่งนะครับ มีของดีเราก็ต้องเป็นคนดีต้องขยันทำงานนะครับไม่ใช่นั่งรอเล่นแต่หวยไม่รวยนะทำงานไปด้วยนะครับหวยให้เป็นแค่แนวทางพอ นะครับ เนี่ย โอเคแล้วเนาะ เนี่ยรูด6เลยวิ่ง6รูด6ได้รวย462 062คือลาก62ได้เนี่ยลากคู่62ตั้งแต่062 162 262 362 462 562 662เนี่ยเขาเอิ้นว่าลากเนี่ยลากได้เนี่ยเราเน้น62กันวันนี้แต่นี้ก็ตัดออกมาเนี่ยจึ๊ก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 ซ้ำนี่ โอเคเนาะ วิบวับเลยว่ากระดานคอย เห็นละเปิดไฟเฮา โอ้ยตอบไลน์ทันไหมเนาะบัดเนี่ย ตกใจเลยสิ99จึงตกใจปะ สามตัวแตก แอดมินกำลังจะไล่นะครับแอดมินกำลังจะไล่ตอบครีมก็มีนะ <laughs> เมื่อย ไปกินน้ำกันนะ ปังมากค่ะพอเฉียดมาหลายวันแล้วเป็นไงมือนี่ตรงๆเลย
3ตัวตรง
เมื่อวานก็เข้า แต่เข้ารูดบ่วันนี้เข้าตรงๆ คิดฮอด คิดฮอดให้มาหานะครับให้มาไหว้ปู่นะ ช่วงนี้ตำหนักเปลี่ยนไปเยอะให้มาดูนะครับเนาะ นะครับ เอาหลงหักเมียเขา เศร้า
เขียนว่าได้
เสียงออน็อตเปลี่ยนไปนะเสียงมืดแล้ว เดี๋ยวที่ไปตรวจโควิดเหรอครับไม่น้ำเปลี่ยนหรอวะ
มันเป็นวันละ200,000เกือบ200,000นะครับ
เสียงที่เสียงเป็นอย่างเงี้ยผมกรีดคักเมื่อกี้นี่เสียงผมมืดเดี๋ยวนี้มืดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่า เดี๋ยวสิไปแย่หูดังเมืองครับคันบวกนี่เห็นไหนเอา
ผมก็นอนอยู่
บวกก็อยู่นี่แหละ
รักษาตัว
ไม่สบายหรือเปล่าเป็นหวัด เป็นเหมือนเป็นหวัดนี่แหละครับ บ่ไอ้เป็นเสียงไอ้เปลี่ยนนี่ดิเสียงเป็นก็ยังมันเป็นหวัดเนี่ย แม่นั่นบ่แม่นเป็นโควิดมันหูโตบ่บุ
เป็นกระซื้อสิไก่ซ่องเหรอครับเพราะรู้สึกว่าสบายหลายแล้ว